เอาละค่ะทุกคนคะ วันนี้นะจะกลับมาสู่เรื่องของการทำฟัน เอาการทำฟันกับเทคโนโลยีมันไปด้วยกันนะคะ เหตุผลก็คือว่าวันนี้ซีจะทลายกำแพงความกลัวในการพบหมอฟัน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทุกอย่างที่ซีเคยตกตะกอนมาว่าทำไมเราถึงไม่กล้ามาหาหมอฟันบ่อยๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสียงโครมครามคลืดคลาดที่อยู่ในฟันเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าวันนี้ในคลินิกนี้นะบอกได้เลยว่าน่าสนใจสุดๆกับ Belix Dental ค่ะ ตากล้องอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้ามานะ รองเท้าเรียบร้อย สวัสดีค่ะ มารับ Invisalign ค่ะ ค่ะ ทุกคนคือรอบเนี้ยที่มาเป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะ ชอบเรื่องการวินิจฉัยของทันตแพทย์ที่นี่มาก คือคุณภาพทัดเทียมกับทางโรงพยาบาลเลย คือการสแกนฟันถ่ายรูปหมู่ฟันออกมาเป็น สี่ มิติทุกคน โดยที่เราไม่ต้องเดาอีกต่อไปนะคะ เขาตรวจหมดตั้งแต่ช่องปากนะคะ โรคเหงือกจัดฟันรากฟันมาครบเลยจริงๆ แล้วที่สำคัญคือมองไปที่อนาคตด้วยว่าคนไข้ที่นี่เนี่ยจะต้องอายุไปถึง หนึ่งร้อย ปี ดังนั้นเนี่ยซีก็คิดว่าตอนที่ซีเป็นคุณย่าซีแล้วนะคะ ฟันซีก็จะอยู่สวยครบแบบนี้เลยค่ะ <laughs> เอาล่ะ พูดเยอะไปนั่งรอคุณหมอกัน คุณหมอช่วยแชร์วิสัยทัศน์ของการมองไปเห็นถึงแนวทางของการดูแลช่องปากของคนไข้ที่นี่ได้ไหมคะ
คือปัจจุบันนี้คนเราอายุไขยืนยาวขึ้น อาจจะด้วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แพทย์โรงพยาบาล เทคโนโลยีใหม่ๆ ยาและอาหารการกิน เรามีความรู้ในเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้น ตามวิจัยแล้วเนี่ยอายุไขของคนเราอะ extend ขึ้นไปอีกเยอะมากเลย
ค่ะ
ในคนรุ่นเราเนี่ยจะไปถึงณจุดนั้นเนี่ยรวมๆแล้วอายุไขน่าจะไปได้เกือบร้อยปี
ค่ะ
เราจึงจะต้องเตรียมทุกอย่างของเราเนี่ยให้พร้อมที่จะยังใช้งานได้ดีจนถึงนะตอนนั้น ปัจจุบันคนเราคาดหวังคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นเราคงไม่ยอมที่จะมาใส่ฟันปลอมถอดได้ หรือว่าระบบบดเคี้ยวล้มไปหมดจนเคี้ยวไม่ได้ไปจนถึงอายุร้อยปี ทั้งหมดแล้วฟิล์มเอ็กซเรย์หรืออุปกรณ์ในการตรวจ เป็นการบอกได้แค่ภาพรวมว่าเคสเนี้ยแตกต่างจากคนอื่นยังไง พฤติกรรมนี้ถ้ายังมีต่อไป มีโอกาสจะเกิดสิ่งนี้ แต่มากน้อยแค่ไหนมันคือความหนักหน่วงของพฤติกรรมของคนไข้ ซึ่งเราไม่ได้อยู่กับคนไข้ สามสิบ วัน ฟันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจุดแรกแล้ว ปล่อยจนมันล้มมันพังไป สุดท้ายอ่ะคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ฟันซี่นั้นซี่เดียว แต่มันอาจจะยวงไปทั้งระบบเลยที่คุณจะต้อง
ยาวเลย
เปลี่ยนมากขึ้นไปอีกประมาณ สาม เท่า ห้า เท่า
ปัจจุบันเราคิดถึงแผนการขยับฟันซึ่งเป็นกระดูกชนิดหนึ่งของร่างกายเรา เพราะว่า Invisalign นี่ก็ดูแล้วเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลืองมากนะ เพราะเจ็ดวันต้องเปลี่ยนที เจ็ดวันต้องเปลี่ยนทีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันได้ผลหรือเทียบเคียงกับการจัดฟันแบบเหล็กๆเจ็บๆยิ้มแล้วก็เป็นฟันเหล็กมากน้อยแค่ไหนคะ
การจัดฟันแบบ Invisalign พูดได้เต็มปากว่า ให้ผลการจัดฟันได้ไม่แตกต่างกันกับการจัดฟันด้วยเหล็ก แต่ว่ากระบวนการที่จะพาฟันไปสู่เป้าหมายเนี่ยการจัดฟันแบบใสคือสบายกว่า เจ็บน้อยกว่า ใช้แรงน้อยกว่า เทคนิคในการขยับฟันแตกต่างกัน แล้วก็การเคลื่อนฟันเร็วกว่า คนไข้จะสามารถดูแลสุขภาพช่องปากได้ดีเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ไม่ได้จัดฟัน คือสามารถถอดออกมาแปรงฟันทำความสะอาดได้ โอกาสที่จะเกิดฟันผุจาก bracket จัดฟันไม่มี การจัดฟันแบบเหล็กอะเราเคลื่อนทีละจุด มีปัญหาตรงนี้เรา list เป็นข้อๆ แก้ทีละข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไป แต่ว่าการจัดฟันแบบใสเนี่ยเราจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ multi tooth movement แต่ละซี่สามารถเคลื่อนได้เลยพร้อมๆกัน สมมติเราจะเคลื่อนฟันหน้าเคลื่อนฟันหลัง เราเคลื่อนใน stage เดียวกันได้ ไม่ต้องรออันใดอันหนึ่งก่อน ดังนั้นภาพรวมเลยเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้ววิธีการเคลื่อนฟันเนี่ยที่เจ็บน้อยกว่า เพราะว่าการจัดฟันแบบเหล็กเนี่ยเราใช้เทคนิคของการเป็น pulling force
เออเหมือนยืดึงกันเจ็บมากจำได้ขนาดจัดตั้งแต่มสองยังแบบถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดในชีวิตนะคะก็คือการจัดฟันอีกอย่างนึงเออ
คือดึงใช่ใช้ยางเกี่ยวดึง ใช่ ดังนั้นอาจจะเป็นการดึงฟันมาแล้วรอฟันเคลื่อนตามแรง ดังนั้นแรงเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่านะคะแล้วก็จะหายเจ็บเมื่อฟันเคลื่อนมาแล้วอ่าอันนี้แรงหมดปุ๊บฟันก็คือหายเจ็บ
อืม ค่ะ
แต่ว่าการจัดฟันแบบใสเขาจะใช้การเคลื่อนฟันแบบ pushing force คือเป็นการผลัก
อืม
เราจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าฟันอ่ะเหมือนเม็ด เอ็ม แอนด์ เอ็ม อ่าขนาดเท่าๆกันใส่อยู่ในพลาสติก ที่มีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างอาศัยในถุงซิปล็อก
ค่ะ
อ่ามี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ ยี่สิบ เม็ด pushing force ของการจัดฟันใสเขาเคลื่อนฟันด้วยการเหมือนเราบีบเม็ด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ในถุงพลาสติก
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม จะเคลื่อน ดังนั้นฟันเราก็เคลื่อนด้วยวิธีนี้
ค่ะ อ๋อค่อยๆกรึบมันไป
แล้วก็แต่ละคู่ก็จะมี limit ในการเคลื่อนฟันแตกต่างกันค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ไปจนถึงไม่เกิน ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตรต่อ หนึ่ง คู่
ค่ะสุดท้ายนี้หลายคนคงอยากถามว่าราคาจะสูงกว่าคลินิกปกติธรรมดาทั่วๆไปไหมคะ
อย่างหนึ่งเลยคือไม่ได้ตั้งราคาที่นี่ให้เป็น range ราคาที่ว่าโฆษณาให้มาด้วยราคาต่ำสุด แต่สุดท้ายมาจบด้วยตัวอื่น
บวกบวกไม่ได้อ่า
ไม่มีอ่าแล้วก็จะไม่มีราคาปลายเปิดที่ว่าเฮ้ยจัดฟันเท่านี้แต่สุดท้ายรอบสองรอบสามรอบสี่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ไม่ใช่ แต่ว่าเราจะเป็นราคาที่วางไปปุ๊บนี่คือจบนี่คือความรับผิดชอบของหมอตั้งแต่วันแรก อย่างขูดหินปูนของเราจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะ
สำหรับการขูดหินปูนมาตรฐานนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไข้อยากจะมาใช้เทคโนโลยี อย่างเช่น No Pain Technology ก็จะขึ้นมาที่ สองพันหกร้อย บาท
โอ้โหโอเคนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้ครบถ้วนทุกๆเรื่องนะคะรอบด้านของด้านการดูแลช่องปากและก็ดูแลทุกๆเรื่องที่ทำให้ฟันของเรานะคะอยู่กับเราไปอีกนานๆและช่องปากยังคงความ healthy สุขภาพดีบนพื้นฐานของการใส่ใจของ specialist ร่วมกับเครื่องมือที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาเป็นว่าอยากให้ทุกๆคนนะมีเพื่อนชวนเพื่อน มีแม่ชวนแม่ลองมาตรวจดูก่อน ส่วนจะรักษาหรือเปล่า หรือจะวางแผนช่องปากกันยังไง อันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจกันเลยนะ คลินิกนี้หาไม่ยากนะคะ อยู่ในซอยร่วมฤดีเลยคืออยู่กลางเมืองเลยนะคะ ชื่อว่า Belix Dental จริงๆ แล้วเนี่ยอยู่ในซอยตรงข้ามกับ Coffee Bean by Dow นะคะ ในซอยร่วมฤดีเนี่ยนะคะ มีที่จอดด้วยเข้าซอยเล็กๆเข้ามาเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีตึกจอดรถที่เป็นอาคารจอดรถสามารถจอดได้หลายคันเลย ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงแต่ทำการนัดหมายมาก่อนสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ และนี่คือเทคโนโลยีทางด้าน fun fun ที่อยากให้ทุกๆคน have fun ไปด้วยกัน <laughs> คล่องว่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ ในตอนหน้าเดี๋ยวจะมีเรื่อง HealthTech อะไรมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกดติดตามกันไว้ อย่าลืมกด subscribe แล้วสั่นกระดิ่งด้วยนะ มีคลิปใหม่จะได้รู้นะจ๊ะ